สวัสดีครับผม BIG NAPAT นะฮะ อ่า ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไลฟ์ไปละเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าอีกคึกคักนะครับ ไลฟ์หนังใหม่ไปแล้ว วันนี้อยากจะพูดถึงหนังเก่าเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ได้รับรางวัลออสการ์นะครับทำให้ สไปค์ ลีได้ออสการ์ในด้านเรื่องของการเขียนบทเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคยที่จะมองเขาเรียกว่าแบบไม่อยู่ในสายตาเราเลยหนังเรื่องนี้นะครับ คือเรามองข้ามตลอดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถามว่าหนังเกี่ยวกับคนผิวสี คนผิวดำ มันก็ไม่ได้อยู่ในประเด็นที่เราอยากจะดูว่าทำไมเราต้องดูหนังเรื่องนี้หนังแบบนี้วะอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อไม่กี่ช่วงแบบสัปดาห์ก่อนใช่ไหมเราก็จะได้เห็นว่าสหรัฐตอนนี้ปัญหาเรื่องของการแบบเหยียดกันเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะมากอย่างเช่นเรื่องของกรณีจอร์จฟลอยด์เนาะหรือว่าที่ออกมาประท้วงประท้วงกันหนักๆเนี่ยนะครับก็ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่มากกว่าที่เราคิดไว้ซะอีกนะครับแบบมีปัญหาที่ซุกใต้พรมแล้วก็มีเรื่องราวการเหยียดการแบบว่า racist หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลายครั้งเนี่ยปัญหาตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ถูกรับรู้เราอาจจะไม่เข้าใจเขาว่าทำไมมันถึงแบบโอ้ก็แค่นี้ทำไมมันดูละเอียดอ่อนขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า หนังเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่อง Blackkklansman เนี่ยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่านี่คือภาพยนตร์ที่ based on true story อีกแล้วนะฮะก็คือมาจากเรื่องจริงที่ สไปค์ ลีได้เป็นคนเขียนบทแล้วก็สร้างเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่เรารู้สึกว่าเป็น อพอเราได้ดูเนี่ยเรารู้สึกตกใจเรารู้สึกว่าคือมีเพื่อนเรา <laughs> บางคนก็ไม่ได้ชอบหนังเรื่องนี้ก็บอกว่าโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าโอเคงั้นเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรไม่ต้องดูก็ได้หนังเรื่องนี้แต่ว่าปรากฏว่าพอได้ดูหนังเรื่องนี้เท่านั้นแหละโอ้โหคือคุณรู้ไหมมันมันมันดูแล้วแบบโอ้โหจี๊ดมากเลยอ่ะเออทั้งที่เราแบบว่าเราอาจจะไม่ได้มีอารมณ์ร่วมเหมือนกับคนอเมริกันที่แบบว่าได้เห็นถึงความเหยียดหรือว่าการแบบว่าไม่เคารพกันในฐานะมนุษย์อะไรเงี้ยคือเรา เราได้เห็นความอาการป่วยของสังคม <laughs> หนักมากนะเออแล้วเรื่องนี้ทำให้เราได้เหมือนกับมันเบิกเนตรเราคุณเข้าใจป่ะคือมันแบบเราก็คิดว่าโอเคโลกของที่นู่นมันก็จะมีแบบคนขาวคนผิวสีคนดำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า เรื่องเนี้ย มันคือการแบบคล้ายๆแบบสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือฝั่งคนขาวที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเผ่าพันธุ์อารยันอะไรต่างๆนะครับแบบเป็นลูกของเทพเจ้าต่างๆคือความชุดความเชื่อเนี่ยแม่งเหมือนฮิตเลอร์มากเลยนะฮะคือโอ้โหฉันแบบว่าไอ้พวกคนดำเนี่ยมึงเป็นทาสมาก่อนมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบบว่ามาเดินป้วนเปี้ยนมาออกลูกออกร้านกับเอ่อคนแบบนี้แบบอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบโคตรเหยียดเลยนะอืม ในขณะเดียวกันคนผิวสีเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้พวกคนขาวเนี่ยไอ้พวกเนี้ย พวกมึงเนี่ยมาจากยุโรปมึงไม่ได้เป็นตัวต้นกำเนิดของเผ่านี้แต่จริงๆแล้วเออไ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 อเผ่าพันธุ์กำเนิดตรงนี้จริงๆมันคืออินเดียนแดงไม่ใช่วะ <laughs> ไม่ใช่ทั้งผิวขาวผิวสีเลยแหละเออแต่สุดท้ายพวกแกก็ตีกันเองนะครับอินเดียนแดงตายหมดแล้วพวกแกก็ตีกันเองอืมก็ทีนี้เออมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ว่าแบบผิวดำเขาก็จะรู้สึกว่าเออฉันไม่ยอมหรอกนะที่จะถูกกดขี่อย่างนี้ไปตลอดฉันก็ไม่ยอมหรอกนะที่จะแบบว่าเออปล่อยให้พวกคนขาวที่มาจากฝั่งยุโรปมันลุกลานแล้วมายึดพื้นที่ที่มันเป็นดินแดนของพวกเขาอเมริกันแอฟริกันอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของตรงนี้นะฮะเขาก็แบบเริ่มเริ่มแบบต่างคนต่างมีชุดความเชื่อที่แรงๆที่รู้สึกว่าอยากจะเปิด war ใส่กันนั้นจริงๆจังๆสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นแบบว่า เขาเรียกว่ามันก็จะเป็นแบบ hidden agenda ในหนังก่อนก็คือมันก็จะเป็นแบบ feeling ที่เหมือนถูกซ่อนไว้นะฮะในในในตัวหนังที่มันจะมีการเหมือนกับซ่องสุมแล้วก็เตรียมการที่จะ แบบปลุกเราแล้วก็จัดเต็มเตรียมเปิด war กันพูดง่ายๆนะแต่ในหนังเนี่ยมันก็สตาร์ทด้วยเรื่องของพระเอกที่นำแสดงโดยเอ่อจอห์นเดวิดวอชิงตันที่เป็นลูกของเดนเซลวอชิงตันเนี่ยแหละซึ่งเราก็เพิ่งรู้เนาะแล้วก็เป็นคนที่จะเป็นพระเอกในเรื่อง Tenet ของคริสโตเฟอร์โนแลนที่กำลังจะฉายในอีกไม่กี่อาทิตย์นี้ด้วยนะครับช่วงปลายเดือนเนาะนะครับพอเขาเล่นเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหพอเราก็แบบเป็นเรื่องแรกที่เราได้เห็นเขาเล่นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอออยู่ดีๆคนผิวสีเนี่ยอยากจะเป็นตำรวจในเมืองโคโลราโดนะครับแล้วก็ เรื่องไม่มีอะไรเลยก็คือคนผิวสีอยากจะเป็นตำรวจในในสถานีตำรวจที่แบบว่ามีแต่คนขาวแล้วก็คนผิวสีอาจจะไม่ได้รับการยอมรับให้แบบเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์เท่าไหร่อะไรเงี้ยอืมนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัวละครที่เล่นโดยอดัมไดรเวอร์นะครับซึ่งจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นชาวยิวเป็นอะไรเงี้ยเออมีเชื้อสายยิวซึ่ง แน่นอนว่าฝั่งยิวเนี่ยเขาก็จะมีการถูกมีการเหยียดด้วยนะคือไอ้พวกคนขาวอารยันเนี่ยก็จะบอกว่าเอาละเดี๋ยวฉันจะกำจัดพวกคนดำออกไปจากประเทศนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกยิวพวกมึงเป็นรายต่อไป นะครับก็คือจะเป็นรายต่อไปที่จะจะถูกเฉดหัวนะครับ ผมว่ามันคงมีเอช่วง Asian ด้วยแหละคือไอ้พวกคนขาวพวกนี้อันตรายมากพวกขาวสุดโต่งพวกลัทธิพวกแบบ เชื่อในความแบบพลังความขาวของตัวเองอ่ะเออเราคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแบบเป็นชาติกำเนิดที่สูงส่งมีอำนาจมีนั่นมีนี่ต่างๆนานานะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าประเทศอเมริกาเนี่ยที่คุณเห็นว่าม็อบมันรุนแรงมันนั่นนี่โน่นต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหาย อะไรต่างๆมากมายทุบกระจกเอยก่อการร้ายเอยอะไรต่างๆนะฮะคือเรารู้สึกว่ามันมาจากตรงที่ว่ามันซื้ออาวุธกันง่ายมากแล้วพวกนี้มันซ่องสุมกำลังมันเตรียมระเบิดมันมีอาวุธมันเตรียมแบบว่าจะไปเปิดวอร์ถล่มกันเลยอะไรก็ว่าได้นะทั้งๆที่แบบว่ามันก็มีกฎหมายนะว่าถ้าเกิดว่าคุณยิงกันฆ่ากันคุณก็ต้องรับผิดในฐานะอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าพอไอ้เรื่องนี้มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะได้เห็นเหมือนกับว่าฉันไม่กลัวละกฎเกิดอะไรก็ว่ากันไปฉันจะจัดการพวกแกแหละเพราะว่าแกเนี่ยเป็นแบบเป็นคนที่แบบไม่ไม่สมควรที่จะมาอยู่บนโลกใบนี้กับฉันอะไรเงี้ยแบบไม่ถ้าจะไม่มองเห็นความเป็นมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับอืม แต่ความเจ็บแสบของสไปค์ลีเนี่ยเขาก็ได้เล่าเรื่องออกมาได้อย่างแสบสันมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีฉากที่ว่าเหมือนกับตัวตำรวจเองเขาก็จะให้แบบว่าส่งคนดำไปคุกคีกับฝั่งคนขาวที่เป็นแบบพวกเนี่ยไอ้พวกกลุ่มที่มันกำลังซ่องสุมที่จะทำอะไรบางอย่างที่แบบว่าร้ายแรงเนี่ยร้ายกาจเนี่ยนะครับก็ให้อีคนดำเนี่ยที่เป็นพระเอกเนี่ยนะครับตัวละครที่รับบทโดยจอห์นเดวิดวอชิงตันเนี่ยก็ต้องไปคุยกับไอ้พวกแบบแกนนำของพวกคนขาวซึ่งพวกเนี้ยแม่งเกลียดคนดำมากเลยแล้วผมชอบแก๊กหลายแก๊กมากเลยคือแบบว่าคุณต้อง act อะไรกับว่าคุณเป็นคนขาวอะแต่ก็แบบโทรไปหาคือยุคนั้นมันก็ยุคเก่าเนาะยุคแบบช่วงหกสิบหรืออะไรทำนองนั้นน่ะเออ เอ่อหกสิบ เจ็ดสิบผมไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นช่วงที่ว่าเออมันก็ยังต้องใช้โทรศัพท์แบบว่ากิ้งไปกิ้งมากันอยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบเออเขาจะต้องโทรไปหาไอ้คนขาวที่แบบว่าบ้าความขาวมากแล้วคือมันจะต้องแบบลงท้ายคำด้วยประมาณว่าแบบเอ่อ God bless America อะไรเงี้ยมันจะพูดประโยคอย่างเงี้ยแทนว่า God bless white America <laughs> โคตรเหยียดเลยป่ะเออแล้วก็มันจะมี feeling แบบว่าอ่า อ่าจะมี feeling แบบว่าคือ ไอ้นี่ก็จะต้องสวมรอยเป็นคนขาวแล้วก็คุยกับไอ้หัวหน้าคนขาวเป็นแกนนำคนขาวเงี้ยเออทั้งที่ตัวมันเป็นคนดำอะไรเงี้ยเออมันก็ต้องแบบต้องต้องสร้างเรื่องต้องแบบเปลี่ยนสำเนียงต้องอะไรเงี้ยเออจนจนมันถึงขั้นที่ว่ามันจะมีการถามกันนะว่าเออแล้วแกไม่สงสัยเหรอว่าฉันอยากเป็นคนดำที่แบบว่าแกล้งหลอกสายแล้วโทรหาแกอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเขาก็บอกว่าเออมันเขาแยกออกนะว่าไอ้สำเนียงระหว่างคนขาวกับคนดำมันจะมีไงเพราะคนดำเนี่ยมันจะแบบเสียงทุ้มๆหยาบๆแบบเนินๆอะไรเงี้ยมันจะมันจะมีแบบการเหยียด เขาเรียกว่าเหยียดสุดๆเลยจริงๆอ่ะเราทำให้เราได้เห็นว่าโอ้โหคือ หรือแม้กระทั่งที่ว่าแบบอย่างที่เราเห็นกรณีจอร์จฟลอยด์อย่างเงี้ยถ้าเป็นคนดำทำผิดเนี่ยโอ้โทษแม่งจะร้ายแรงกว่าการที่คนขาวทำผิดเยอะมากอะไรเงี้ยอืมคนคนขาวผิดก็อาจจะผิดคุยได้แต่ว่าถ้าเป็นคนดำเนี่ยโอ้โหคือเหยียบมึงแบบมึงลงไปนอนเลยนะนู่นนี่นั่นนะถือปืนขู่เลยนะอะไรเงี้ย ทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันเป็น society ที่ค่อนข้างที่จะ ป่วยนะครับแล้วแล้วแล้วมันมันถูกฝังมันนานมันมันมันเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าหลังจากนี้มันก็ยังคงต้องแก้ยากต่อไปเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของแบบ ทัศนคติ mindset ที่มาจากคนที่สืบกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นแล้วมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับเอ่อทำให้ความเจ็บปวดตรงนี้ทำให้หนังเรื่อง Blackkklansman ของไอ้คริสอ่าของ Spike Lee เนี่ยอ่าก็ได้รับประกันยอมรับในวงกว้างนะครับ ทั้งที่ตอนนั้นมันยังไม่มีกรณีจอร์จฟลอยด์เลยเนาะแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็ได้รับรางวัลออสการ์ในสาขาสาขาของบทหนังยอดเยี่ยมนะครับ อืมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ จี๊ดอยู่พอสมควรใช่ไหมล่ะเออ ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ผมชอบมากกว่าที่คิดเยอะมากแล้วเป็นหนังที่ดีนะแบบพวกสถานการณ์ dialogue ต่างๆ situation ต่างๆมันค่อนข้างที่จะคมอ่ะเออแล้วก็มีการเล่าในเชิง cinematic ที่ดีมากเลยเราเราไม่เคยดูหนังยาวของ Spike Lee เลยเรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละ ก็เป็นความเก่งของผู้กำกับจริงๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกเรื่องหนึ่งของ Spike Lee เพราะว่าตอนนี้มันมีหนังเรื่อง Da Five Bloods นะครับอ่าเข้าใน Netflix นะครับผมแล้วก็เป็นหนังที่ Spike Lee อยากทำมากเลยนะฮะแล้วแล้วก็เขาแบบเอาไปขายในสตูดิโออื่นเนี่ยไม่มีใครสนใจที่จะทำโปรเจกต์นี้เลยยกเว้น Netflix นะครับที่ให้ตังค์เขาทำนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหนังเรื่องนี้ได้มาถ่ายในประเทศไทยเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าในตัวเรื่องเนี่ยบริบทมันคือประเทศเวียดนามนั่นแหละแต่ว่าเขามาถ่ายทำในประเทศไทยนะครับฉะนั้นปีที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีแบบว่าหลายคนก็ได้ออกกองกับ Spike Lee นะครับในแวดวงเบื้องหลังนะครับก็ถือว่าโชคดีมากนะครับที่ได้ทำงานกับคนที่ระดับโลกนะฮะแบบ world class นะฮะอ่า เราก็รู้สึกว่าอ่ะกลับมาที่เรื่องของไอ้ Blackkklansman เนี่ยผมว่ามันก็มีส่วนที่ เอาเอาจริงๆผมว่ามันไม่ได้ดูยากอะไรเลยนะคือมันก็ค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องแบบ ตรงตัวของมันแต่มันมีชั้นเชิงในการนำเสนอที่ดีมากเออผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละความเก่งของผู้กำกับเนี่ยมันวัดกันตรงนี้แหละแล้วก็ที่สำคัญคือตัวบทมันก็ค่อนข้างที่จะส่งมากทำให้เราได้เห็นว่าโอ้มันมันดีเว้ยเฮ้ยมันทั้งที่เราแบบว่าเราไม่ได้ เห็นถึงคนดำคนผิวสีอะไรเงี้ยคือแบบเราไม่ได้เข้าใจอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าโอ้มัน มันเจ็บปวดเราเจ็บปวดแทนเรารู้สึกว่ามัน มันมันจี๊ดจังเลยโอ้ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราก็คงแบบว่าถ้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 าเราเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเงี้ยแล้วเอาจริงคือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คนดำเจ็บปวดนะแต่เรารู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายอ่ะมันต่างที่จะแบบว่าพร้อมที่จะเปิดวอร์ใส่กันนะเออมันก็จะเห็นความคิดชุดความคิดของคนที่สุดโต่งทั้งสองฝ่ายอ่ะเออซึ่งแบบว่าเออเนี่ยคือปัญหาของอเมริกาที่บอกว่ามันป่วยเหลือเกินนะครับแล้วก็คิดว่า ไม่รู้จะมีทางแก้หรือทางออกยังไงได้บ้างของเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันก็นมนานกันมามากมากมากอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะผมขออนุญาตดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับอืมเซอร์เอินนะครับผมเพื่อนผมเอ่อ Hi Sir I don't know you listening or not เอ่อเพื่อนจากสิงคโปร์นะครับแล้วก็น้องปีเตอร์บอกว่านอนด้วยนะครับโอเคสงสัยบ่นเยอะเกินไปแล้วนะฮะอ่ะก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับใครที่ดูรีวิววันนี้นะครับผมว่าเรื่องนี้อ่าถ้าคุณอยากจะแบบเข้าใจ feeling ของแบบกระแส Black Lives Matter มากขึ้นหรือคุณอยากจะเข้าใจความแบบที่คนออกมาเรียกร้องประท้วงหรือว่าแบบ ทำอะไรต่างๆที่มันวุ่นวายเนี่ยเรื่องกรณีจอร์จฟลอยด์หรือว่าลามไปเรื่องต่างๆเนี่ยผมว่าการที่คุณได้เอาตัวเองมาดูเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่คุณจะได้เข้าใจบริบทสังคมอเมริกันมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงหลังเนี่ยของเรื่องนี้เขามันสะเทือนใจตรงที่ว่าหนังเนี่ยมันปูมาทั้งเรื่องแต่ว่าฉากไคลแม็กซ์ของมันน่ะมันเอา footage ของจริงฮะมามาใช้เลยอะไรเงี้ยผมไม่แน่ว่าจริงกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามีการ mock up ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าโอ้โหมันมันมันเหมือนกับเป็นฟุตจริงๆอ่ะที่แบบว่าเราได้เห็นว่ามันเกิดเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วมันสะเทือนใจมากๆนะครับดูแล้วรู้สึกว่า โอ้ไม่ไม่ต้องถ่ายให้เป็นหนังอะเอาเหมือนกับคลิปข่าวมา แต่ว่ามันมาถูกที่ถูกเวลาแต่ว่า ดูแค่นั้นก็สะเทือนใจแล้วอะรู้สึกว่าเนี่ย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 มัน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 ตีกันอย่างเงี้ยแบบคนอเมริกันตีกันเองอะไรอย่างเงี้ยเออ เนาะแบบ ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเหมือนกับเสื้อเหลืองเสื้อแดงตีกันเอง แต่นั่นก็จะเป็น feeling แบบเนี้ยผิวขาวผิวดำมึงก็จะต้องตีกันด้วยเหตุผลแบบนี้อะไรเงี้ยอืมซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็มาจากเรื่องของความเกลียดชังนั่นแหละ ความเกลียดชังมัน มันเป็นตัวที่ หล่อหลอมน่ะซึ่งมันก็อาจจะมาจาก generation from generation อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งที่ว่าการเลี้ยงดูการแบบว่าการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงต่างๆ ที่เป็นแบบหัวรุนแรงเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดความเกลียดชังทั้งที่แบบว่า เราไม่ได้ทำเรื่องอะไรที่แบบบาดหมางต่อกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันกลายไปว่าความบาดหมางเหล่านั้นเนี่ยมันสร้างให้เกิดความแค้นแล้วเราต้องไปลงมือทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ฝ่ายขั้วตรงข้ามของเราเนี่ย เกิดความแบบต้อง ต้องมาห้ำหั่นกับเราอะไรเงี้ยเออมาประกาศเปิด war กันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นการแบบต้องสูญเสียเลือดเนื้อสูญเสียชีวิตกันไปนะครับอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า Blackkklansman ได้สะท้อนออกมาผ่านลีลาการเล่าที่ค่อนข้างเจ็บแสบ มีลีลาการนำเสนอบทที่คมคายแล้วผมว่าดูหลายฉากก็แอบตลกร้ายนะครับ ผมหัวเราะลงมาเลย แต่ว่ามันก็เป็นความหัวเราะที่ค่อนข้างที่จะตลกร้ายเพราะมันทั้งทั้งน่าขันและน่าเศร้าไปในเวลาเดียวกันนะครับ ก็แนะนำเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าผมดูด้วยตัวเองแล้ว แล้วผมบอกเลยว่าอันเนี้ยผมชอบ ผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นหนังที่ดี เนี่ยเป็นหนังที่คุณภาพ มีการเล่าเรื่องที่ดีมาก บทหนังเอ่ย การกำกับเอ่ย นักแสดงเอ่ย ผมว่า เออ เนี่ย ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าม้านอกสายตาของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือถือว่าโชคดีแล้วที่ได้เอามาดูในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เราสามารถแบบเริ่มที่จะลองหาหนังหลายๆเรื่องมาดูนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบฟังรีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ Big NapAt Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับใน YouTube นะครับ ก็จะมีรีวิวต่างๆนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องหนังเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะมีมาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นระยะนะฮะ เอาละ ถ้าจะแนะนำอะไรกันอีกก็ ไม่พูดอะไรละ นอกจากให้ทุกท่านไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง แล้วถ้าคุณชอบหรือไม่ชอบหรือว่าคิดยังไงกับหนัง ก็มาเม้นต์แล้วก็บอกต่อกันได้ หรือว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้คุณก็กดแชร์ไปได้ ให้เพื่อนๆฟังด้วยกันก็ได้นะครับ จะได้ไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยกัน นะฮะ โอเค วันนี้ไปก่อนครับผม ขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับผม จะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ จะกระดิ่งจะกด sub จะอะไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณติดตามดูคอนเทนต์เราไปเรื่อยๆ ก็ขอบคุณมากจริงนะครับ ทุกท่านทุกกำลังใจก็มีผลที่จะทำให้เราอยากจะทำไลฟ์ทำอะไรต่างๆ หรือคุณอยากจะให้ทำเรื่องไหนก็บอกกันได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ